หลังจากที่ต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าแล้วนะครับ แล้วก็จะกด สอง ปุ่ม พร้อมกันนะครับ ขึ้นตัว A นะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มเซตด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะเลือกจำนวนเหรียญนะครับ E ก็คือจำนวนเหรียญนะครับ ให้เลือกไปที่ สี่ เหรียญนะครับ เป็นสี่อ่าโอเคนะครับจำนวนเหรียญเสร็จแล้วก็ให้กดเซตนะครับ เอช หนึ่ง ก็คือจำนวนเหรียญที่เราต้องการให้เป็นแม่แบบนะครับ เราก็จะเพิ่มไปที่ ยี่สิบ นะครับ เป็น ยี่สิบ เหรียญนะครับ ส่วน P นะครับก็คือค่าของเหรียญแรกนะครับ ที่อยู่ที่เราจะตั้งค่านะครับ ผมจะตั้งค่าเป็นเหรียญบาทก็คือค่าหนึ่งนะครับ F ก็คือจำนวนของการส่งสัญญาณนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ แปด นะครับ เอช สอง นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ตั้งเป็นที่ ยี่สิบ นะครับ อ่า พี สอง คืออะไร พี สอง คือค่าเหรียญ ที่สองนะครับ ผมจะตั้งให้เป็นเหรียญสองบาท อ่า โอเค แล้วก็ F ก็ตั้งเป็น แปด นะครับ แล้วก็ S ก็ตั้งเป็น ยี่สิบ นะครับจำนวนเหรียญที่เราต้องการนำมาเป็นแม่แบบนะครับ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ พี สาม เป็น ห้า F เป็น แปด นะครับ แล้วก็ S ยี่สิบ แล้วก็ P ค่าเหรียญที่สี่นะครับ ผมจะให้ค่าเหรียญเป็น สิบ บาทนะครับ แล้วก็ F ก็เป็น แปด นะครับ อ่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พอเราตั้งค่าเหรียญเสร็จนะครับ ให้เรากดปุ่มเซตนะครับ มันจะขึ้น เอ หนึ่ง นะครับ ให้กดอีกครั้งมันจะขึ้น เอ หนึ่ง นะครับ ให้เราหยอดเหรียญนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เหรียญ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาทนะครับ แล้วก็ สิบ บาทนะครับ หยอดไปจนครบนะครับ หยอด เอ หนึ่ง จนครบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญบาทนะครับ แล้วก็หยอด เอ สอง จนครบก็คือเหรียญสองบาท แล้วก็หยอดเหรียญห้าบาท ครบ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็หยอดเหรียญสิบ จำนวน ยี่สิบ เหรียญนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการตั้งค่านะครับ ขอบคุณครับ